สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก วันนี้พอดีพี่ชายให้บอกมาดูรถ ดูครับ จอดจนฝุ่นเกิดเลย เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับ ของดีราคาถูกมาดูกัน อีกเครื่องครับ ตัวนี้เป็น D-Max ตัวแรกนะครับ เป็นเครื่องดากอน สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ เนี่ย สภาพถือว่าสวย เดี๋ยวเราเราไปดูภายในกัน มาดูภายในครับ ดูภายในครับ จัดว่าสวยไหมครับ เป็นกระจกไฟฟ้าครับ จัดว่าสวยเลย ตัวนี้
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิครับ เป็นรถ รถที่ใช้แบบมือเดียวครับ
ของเฒ่า
มือเดียว
ของเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่น
ดูข้าง ดูข้างหลังครับ เนี่ยครับ
โอ้ย
ภายในสวยสวยมากเลย
เสียงประตูกับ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 
อ่า เป็น เดินรอบรถ ช้าๆกว้างๆ นี่ครับดูฝั่งนี้ครับ ถือว่าสวยครับ น่าใช้ครับรถคันนี้น่ามันมันเป็นรถลักษณะรถครอบครัวนะครับ เดี๋ยว เนี่ยไปเจอกันที่ร้านคันนี้ น่าเดี๋ยวผมจะคุยราคา น่าจะได้ปิดการขาย ไม่ใช่ปิดการขายปิดการซื้อ <laughs> โอ้ยังไม่ได้ซื้อเลยจะขายจะจะปิดการขายแล้ว
ราคามันน่าเดินใจ
ราคาโดนใจครับคันนี้ เนี่ย เครื่องสวยครับ ยังไงก็ขอบ
รอ
ขอบคุณพี่ชายนะครับ ที่ส่งข่าวครับ เดี๋ยวผมคุยราคาเขาก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน ถ้ามันจบได้ วุฒิชัยของถูกถูกจริงแน่นอนกาฬสินธุ์ขอบคุณครับ
เพื่อคนแก่อีกวะ
กุญแจบ่มี
เออ
เดี๋ยวรอกุญแจแป๊บหนึ่งครับ
แกน้ำไผ่ล่ะ
เห็นไหม แสดงว่ามันดีอยู่เลย
สตาร์ทครั้งเดียวติด
เขาไม่เอาไงไม่ได้ของเขาไม่เอาเขาจะเอารุ่นใหม่
ยังดี นะครับ
<laughs> เด็กเด็กรุ่นใหม่เขาก็อยากได้
เจ๊เจ๊บอกว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่เอา
<laughs>
สภาพเครื่องถือว่าโอเคนะครับ
มันโอเคเลยแหละแอร์ยิ่งโอเคใหญ่เลย
แอร์ยิ่งโอเคใช่ไหมเจ๊
แอร์เย็นเฉียบนะ
เออ มันยังใช้ได้ไงแต่ทีนี้มันขนเหล็กขนอะไรไม่ได้ขนอันนี้ไม่ได้ไง อืม
อืม
ตะกี้กรอบข้างหน้าก็เลยบอกว่าจะไปให้ร้านเขาทำแค่นั้นเอง
ดูได้ วิ่งได้แค่สองแสนเอง
กรอบแอร์อะไรพวกนี้แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้เอาไป
อ่ะโอเค สรุป จบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ D-Max สี่ประตูแวนคันนี้สวย
สงสัยเอาไปใช้เอง
สงสัยจะเอาไว้ใช้ไปตีไก่
นั่น
<laughs> แต่ก็ขายอยู่ดีครับถ้ามีได้ราคา ยังไงติดต่อหาผมครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกกาฬสินธุ์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ขอบคุณครับ